สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam มาไม่ต้องมองไม่ต้องมอง แต่กูไม่ก็ไม่ให้จะมองก็จะยังไงไหวเนาะอ่ะ ตรงนี้คือห้องน้ำยูบาร์มาอัดอีกรอบเพราะอะไร เพราะว่ากูโดนโกหกจ้า คอนเซปต์เสมอ สมูเหอสมีเหออะไรก็ไม่รู้มันไม่มีใครแต่งมาสักคนจ้าแล้วให้กูแต่งตัวแรดมาอยู่คนเดียว แรดไม่แรดแรดไม่แรดไม่รู้เดี๋ยวอัพรูปไม่ดูแรดมากแล้วกูก็แรดมาอยู่คนเดียวกูจัดเต็มอยู่คนเดียวทั้งโต๊ะ ดูแปลกประหลาดมาก นอกนั้นแบบ
นั่งกระโดงปะ
โด่งค่ะ นี่คือเจ้าของวันเกิดเพลียมากค่ะ ให้หลอดกูจัดเต็มมาอยู่คนเดียว อีกตัวเองไม่จัดจ้าเพลียจ้า ดูสิกูก็จัดเต็มอย่าดูนะ อย่าดูนมกูนะ ไปแล้วค่ะ จัดเต็มมากโอ๊ยพุง ฉันก็ท่านเสมอหู
มึงมั่นหน้าเนาะ
ใบเตยอาสยามคนเดียว ธรรมดาแหละป่าเซเลบเนาะบอกเลย มาละ
ไปปะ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 